ทุกคนคงคุ้นเคยกันดีกับสถานการณ์ที่เราตอบคำถามผิดในห้องสอบ ทั้งที่จริงๆ ก็คิดแล้วเชียวว่าอยากจะตอบอีกข้อ แต่สุดท้ายดันตอบข้อนี้ก็เลยผิด หรือไม่ทันอ่านบางหัวข้อ ทำให้พลาดคะแนนส่วนใหญ่ไป หรือทำข้อสอบไม่ทัน วันนี้เราจะลองมาดูกันค่ะ ว่าเราจะมีวิธีลดความผิดพลาดในห้องสอบเหล่านี้ลงได้อย่างไรบ้าง อย่างแรก อ่านโจทย์ให้ดีเสมอ อย่าอ่านเร็วเกินไป เพราะบางทีโจทย์อาจจะซ่อนทริคบางอย่างเอาไว้ เช่นถามข้อที่ผิด แต่เราไปคิดว่าถามข้อที่ถูก ค่อยๆ อ่านโจทย์ ไล่ตามนิ้วมือของเราไปเรื่อยๆ เน้นให้ดีว่าโจทย์ต้องการคำตอบอะไร ถ้าเป็นข้อเขียนก็อย่าเขียนตอบน้ำอย่างอื่นไปหมด จนลืมตอบสิ่งที่โจทย์ถามจริงๆ บางคนเขียนยาวมากเป็นหน้า แต่ไม่ตรง point ที่โจทย์ต้องการถามก็ไม่ได้คะแนน แต่บางคนถ้าเขียนได้กระชับ แต่ตอบคำถามได้ครบถ้วน ก็อาจจะได้คะแนนที่ดีกว่า อาจจะลองเขียน outline คร่าวๆ เกี่ยวกับคำตอบที่โจทย์ต้องการ ไม่งั้นถ้าลงมือเขียนไปเลย เราก็จะเขียนเพลินจนออกนอกเรื่องได้ง่าย สอง ทำข้อสอบให้เสร็จก่อนเวลาจริง อย่ามองว่ามีเวลาถึงตั้ง สาม ชั่วโมง นั่งทำชิลๆไปเรื่อยๆก็ได้จนครบเวลา แต่เราควรตั้งเป้าให้เสร็จก่อนหมดเวลาจริงๆ เพราะส่วนใหญ่ระยะเวลาทำข้อสอบกับจำนวนข้อสอบมักออกแบบมาให้มีความพอดีพอดีกันอยู่แล้ว แต่ส่วนใหญ่บางทีเราก็จะคิดข้อใดข้อหนึ่งนานเกินไปทำให้กินเวลาที่ต้องใช้ในการคิดข้ออื่นๆไปด้วย หรือมัวแต่คิดข้อกากบาทจนไปนั่งทำข้อเขียนไม่ทัน ควรเผื่อเวลาให้ทำข้อสอบเสร็จก่อนเวลาจริง จะได้มีเวลานั่งเช็คคำตอบและความเรียบร้อยอีกครั้ง สาม เก็บข้อที่คิดไม่ออกไว้ก่อน จากที่พูดถึงเมื่อกี้ว่าบางทีเราไปนั่งคิดข้อใดข้อหนึ่งนานเกินไป ซึ่งถ้าเป็นข้อกากบาทที่ข้อหนึ่งคะแนนไม่เยอะมาก สู้ข้อเขียนไม่ได้ ถ้าเริ่มใช้เวลาคิดนานเกินไปแล้ว แสดงว่าเราไม่รู้ คิดไม่ออกจริงๆ ให้ mark เอาไว้ก่อน แล้วไปทำข้ออื่นที่มีคะแนนเยอะกว่าให้เสร็จก่อน ถ้ามีเวลาค่อยกลับมาคิดต่อ สี่ เช็คคำตอบทุกข้ออีกครั้งหลังทำเสร็จ ไมค์ก็เคยมีเหตุการณ์ไปฝนข้อสอบผิดข้อ หรืออ่านโจทย์อีกครั้ง แล้วพบว่าเราไปตอบผิดคำถาม ก็จะช่วยให้หลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดเหล่านี้ไปได้ โดยเฉพาะเวลาทำข้อสอบแบบฝน ถ้าเลือกได้แล้วว่าจะตอบข้อไหน ก็ท่องในใจให้แม่นตอนไปฝนด้วย เช่นตอบ B ตอบ B แล้วก็ไปฝนข้อ B แล้วรีเช็คอีกรอบเลยว่าตอบ B จริงๆ เพราะเราก็อาจจะเบลอ แล้วเผลอไปฝนอีกข้อหนึ่งได้ห้า รู้จุดอ่อนของตัวเอง แต่ละคนจะมีจุดอ่อนในการทำข้อสอบแตกต่างกัน เช่นบางคนชอบพลาดในการอ่านโจทย์ ก็ต้องเน้นในส่วนของการอ่านโจทย์ให้ดีขึ้น อย่างไมค์มักจะมีปัญหากับวิชาคณิตที่เผลอคูณหารเลขผิด ทั้งๆที่เป็นเลขง่ายๆ แต่ก็เบลอกันได้ ดังนั้นไมค์ก็จะรีเช็คการคิดเลขของตัวเองให้แม่นๆอีกครั้งทีนี้แถมคำถามที่ทุกคนสงสัยกันมากๆ คือคำตอบที่เราไม่มั่นใจ ถ้ามารีเช็คอีกรอบ แล้วเราควรจะเปลี่ยนคำตอบดีไหม หรือเอาตามสัญชาตญาณแรกที่ตอบไปเลย ปกติเรามักจะได้ยินเสมอว่าให้เชื่อตามคำตอบแรกที่เราตอบ แต่ปรากฏมีการทำวิจัยออกมาพบว่าความจริงแล้ว เราควรจะเปลี่ยนคำตอบต่างหาก เพราะปรากฏการณ์ที่เรียกว่า First Instinct Fallacy คือการเชื่อในสัญชาตญาณแรกของตัวเองมากกว่า จนถึงขั้นมีการดัดแปลงความทรงจำบางอย่างของตัวเองโดยไม่รู้ตัว เพื่อให้สนับสนุนการตอบข้อนั้น ซึ่งงานวิจัยพบว่าปรากฏการณ์นี้ทำให้นักเรียนตอบข้อที่ผิดมากกว่า เวลาที่เปลี่ยนคำตอบถ้าไม่ชัวร์แต่ก็มีนับครั้งไม่ถ้วนเหมือนกันที่เราดันไปเปลี่ยนคำตอบทำให้สุดท้ายเราก็ตอบผิดแทนที่จะตอบถูกเหมือนคำตอบแรก วิธีแก้คือใช้เทคนิค confidence tracking เป็นการเขียนระดับความมั่นใจของเราตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า ในแต่ละคำถาม ว่าเรามั่นใจมากแค่ไหนสำหรับคำตอบนั้นที่เราตอบไป แล้วตอนที่กลับมาตรวจเช็คคำตอบอีกครั้ง ก็ใช้คะแนนความมั่นใจนี้แหละในการตัดสินว่าเราจะเปลี่ยนคำตอบดีไหม ผมว่าเทคนิคนี้จะช่วยให้เพื่อนๆทำข้อสอบกันได้ดีมากขึ้นนะคะ โชคดีในการสอบค่ะ